สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงวันที่ 20-31 สิงหาคม 2568 เป็นช่วงจังหวะที่สำคัญของท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้โชคชะตาของท่านไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะเพราะว่ามีดาวย้ายค่อนข้างที่จะหลายดวงนะคะและบางดวงนี่เป็นดาวใหญ่จะส่งผลกระทบอะไรกับท่านบ้างถึงแม้ว่าการเริ่มต้นย้ายของดาวนะคะ อาจจะเป็นช่วงแรก หรือสำหรับบางดวงก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ เพิ่งย้ายใหม่ๆนะคะแต่ว่ามันจะมีดาวสำคัญดาวใหญ่และ10วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะว่า ถ้าท่านมีโชคลาภโชคลาภของท่านจะมาจากไหนการงานของท่านลื่นไหลดีหรือไม่และต่อมาการเงินหลายท่านเริ่มที่จะ เครียดละเริ่มที่จะวิตกกังวลใจแล้วว่าจะมีเงินใช้จ่ายจนถึงวันที่31หรือไม่ถ้ามีธุระที่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินนั่นเองนะคะ เอาล่ะในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูช่วงนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านนะคะ นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ท่านนั้น มีความรู้สึกว่าเหนื่อยใจ อึดอัดลำบากใจ ท่านจะมีการตัดสินใจได้ค่ะว่าท่านจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้คือ ท่านจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้นะคะคือปัญหาจะมีทางแก้และทางออกในช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของการงานนะ บางท่านช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่า อยู่นิ่งๆดีกว่า ลองคิดทบทวนดูซิว่าเราจะต้องไปต่อหรือเราจะหยุดสักพักเพื่อเตรียมตัว เพื่อหาทางออกที่ดีให้กับเรื่องนี้หรืออาจจะเป็นการหยุดยาวไปเลยก็ได้นะคะมันจะมีการตัดสินใจหยุดจากบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะ หาสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะหลายท่าน เริ่มที่จะมองหาช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินนะคะ ท่านเป็นคนที่โดดเด่นอยู่อย่างก็คือว่า ช่วงนี้ความคิดของท่านลื่นไหลสติปัญญาเปิด เทพเทวานะคะเปิดทางให้กับท่านเพราะว่าท่านจะพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น ท่านใดที่กำลังพูดคุย ขายงานดีลงาน ตกลงการค้าขายกับลูกค้าช่วงนี้จะมีข่าวดีเกิดขึ้นท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ เวลาที่ท่านพูดนะคะท่านจะใช้หลักการในการใช้คำพูดจะมีวิธีพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีส่งผลให้การค้าการเจรจามักจะประสบความสำเร็จการเจรจาไม่ใช่แค่เรื่องงานนะคะทุกเรื่องถ้าท่านกำลังคุยในช่วงนี้โอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จมีสูงหรือถ้าท่านใดที่ยังไม่มีความมั่นใจยังลังเลว่าจะพูดดีไหมช่วงนี้พูดได้เลยค่ะ ท่านเป็นคนที่ เหมือนกับฟ้าเปิดนะคะคำพูดของท่านจะดูน่าเชื่อถือบุคลิกท่าทางการวางตัวของท่าน การที่คือท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์การวางตัวดูดี เหมาะสมกับเรื่องราวที่ท่านจะไปพูดคุยส่งผลให้คนเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะขอความช่วยเหลือหรือแม้แต่เรื่องงานเรื่องทุกเรื่องได้เลยค่ะท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นนะคะมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆหลายท่านจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่หรืออาจจะได้ช่วยเหลืองานใครบางคน ปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ง่ายท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ทุกรูปแบบนะคะพูดแล้ว หวังผลด้านการเงินก็ได้ด้วย ช่วงนี้นะคะพ่อค้าแม่ขาย เซลล์ ท่านจะต้องหาวิธี พบปะลูกค้าคือนัดเจอลูกค้าได้ให้นัด ค้าขายพยายาม กระตุ้นยอดขายเรื่อยๆ10วันนี้ท่านมีดวงได้ออเดอร์ รายใหญ่มีดวงได้ออเดอร์เพิ่มหรือบางวันท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านขายดีเป็นพิเศษท่านจะขายดีกว่าคู่แข่งด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่ชอบมองหาไอเดียแปลกใหม่มาช่วยส่งเสริมการขายแต่ว่า อย่าเอารัดเอาเปรียบลูกค้านะคะ ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ คำพูดเด่น พูดจาวาจาเรียกทรัพย์ และต่อมานะคะ คนจะเมตตาดูมีออร่าขายของเก่งคุยเก่งสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะนำมาซึ่งความสำเร็จพ่อค้าแม่ขายลุยให้เต็มที่พยายามต้อนรับลูกค้าเองคุยกับลูกค้าเองนะคะแล้วท่านจะได้ยอดขายที่น่าพอใจ ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินท่านมีดวงได้เงินพิเศษมีโชคลาภด้านการเงินค่ะหมุนเงินเก่งหาเงินคล่องมีดวงได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะ มีคนช่วยเหลือ support หนุนหลังท่านด้านการเงิน หลายท่าน จะมีเงินพิเศษจากไอเดียของตัวท่านเอง ท่านจะมี วิธีนะคะคือไม่ต้องออกแรงแต่ใช้ไอเดียทำเงินช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ไอเดียและความคิดและหวังผลด้านการเงินการเงินของท่านจะเข้ามานะคะและต่อมานะคะท่านใดที่กำลังจะพูดคุยเรื่องการเงินหรือยื่นเอกสารต่างๆรวมถึงเอกสารด้านการเงินขอกู้ขอยืมหรือแม้แต่จะจัดการเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จเพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือแต่โดยภาพรวมแล้วท่านนะคะไม่ต้องพึ่งพาใครเลยค่ะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เก่งทุกด้านไม่ได้พูดลอยๆนะคะท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังมีการวางแผน ท่านจะไม่คือที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่จะเป็นคนใจร้อนแต่ช่วงนี้ถ้าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะท่านจะมีสติมากขึ้น รู้เท่าทันความคิดของตัวเองมากขึ้นส่งผลให้เมื่อใดก็ตามที่ท่านจะ คิดเรื่องการหาเงินท่านมักจะ คิดได้หาทางออกได้แก้ไขได้ มีดวงได้เงิน จากสติปัญญาและความสามารถของตัวเองในช่วง10วันนี้อย่าอยู่นิ่งๆนะคะท่านเป็นคนหาเงินเก่ง ด้าน สำหรับบางท่านอาจจะถามว่า อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอได้ไหมก็พอมีลุ้น แต่อยากจะให้ท่านหาเงินด้วยความสามารถของตัวท่านเองดีกว่านะคะ เพราะว่าชาวลัคนา หรือว่าชาวราศีธนูเนี่ยท่านจะเป็นคนที่เก่งด้านการหาเงินแต่แปลกโชคลาภด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงน้อยคนที่จะได้ ฉะนั้นให้ท่านนั้นออกแรงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าลาภลอยก็เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะบ้านฮานอยบ้านนู้นบ้านนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าการเสี่ยงก็บางครั้งมันก็เหมือนกับว่าเป็นความหวังของใครบางคนแต่ก็อยากให้ท่าน นะคะ หาเงินด้วยความสามารถของตัวเองมากกว่าเพราะว่าท่านได้มาค่ะ ค้าขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์ หรือแม้แต่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ต่างๆ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่เซลล์เป็นเซลล์ขายบ้านขายรถนะ ช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีๆเข้ามาค่ะ และต่อมานะคะ การเงินของท่านท่านจะหมุนเงินได้ ชาวราศีธนูเป็นช่วงที่หมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง รายจ่ายยังคงใช้จ่ายตามใจตัวเองอยู่นะ ไม่ค่อยจะคิดมากเรื่องการใช้เงิน นะคะแต่ว่าการใช้เงินของท่านมักจะหมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่นมากกว่านะ สำหรับตัวเองแล้วท่านไม่ค่อยใช้ เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมาก ถ้าจะซื้ออะไรให้กับคนที่ท่านรัก ฉะนั้นท่านก็ต้องระมัดระวังการใช้เงินนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามา และจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นด้วย แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าหมุนเงินได้นะคะ หมุนเงินคล่องเลยล่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สรุปนะ ช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภ ถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามรีบลงมือทำนะคะ ดาวหลายดวงย้าย มาส่งเสริมท่าน มาช่วยเหลือท่าน และความสามารถของท่านบอกเลยว่าทำอะไรแล้วมักจะประสบความสำเร็จ ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ